รุ่นนะพี่น้องรุ่นตัวนี้รุ่นตัวนี้นี่ โอ้ย
มันเอาตัวอย่างไปที่ลง คืออะไรบ่คือแล้วโอ้
เอาเอามาซอยตะแก้วด้วยเนี่ย
ฮะ
มาซอยตะแก้วข้างนั้นเนี่ย
ได้หรอบ่
แหตกไว้เอาปลาปลา ซอยข้างพ้นไว้ คันพื้นนั่นฮือมาซอยพี่ไว้แหข้างนั้นไว้ปลาตามตามนี่มากิโลเนาะ
ฮะ
มากิโลไว้มาเราเรียนเลย ซอยเลยนั่นรัดทั้งหมด
เอา
รูป
ทุนทุนแล้วมันบ่
รูป รูปลงรถ โอ้ยอันนี้ที่เอาอยู่เนี่ยนั่งตัวคน
ไอ้ตัวอันนั้นมันซ้ำ
อืม
อันนี้ตัวนี้ ปะตองมันโดดไปโดดมาอยู่คนเดียวรัดเนาะ ขึ้นเตียงเลยบ่
ขึ้นเลยขึ้นเลย ไม่มั่นใจ
โอ้ยยังบัดนี้
โอ้ย เอาเนี่ยนั่นนั่น
นี่ดิ
เอาเนี่ย
โอ้ย
โอ้มี
ย้อน ทวน
มันเข้าทำนี่
โอ้โอ้ยขาดที่ได้
เอาไหมโอ้ออกแล้ว
ปีปีแล้ว
โอ้ โอ้ยขาพลิกล็อกวัน
ปีนั่นน่ะมันไว้แบบนี้ ปะตองตัวนึงนี่มัน ตัวนึงใหญ่อยู่เอาห่าง
มันมันมันมีหูอยู่เจ้าจบอยู่บ่
โอ้ยตะกล้องขาพลิก
นั่นมีหูอยู่ มันอยู่เขาหูอยู่
โอ้ไม่จอยคือโพดตะวัน มามามา
โอ้คุณปะตอง เฮ้ยตัวนี้นะป่านะคือว่ามี
มันได้เลย ซ้ำตอนมือจ้าง
มาเด้อพี่น้องพี่น้องอ่างล่างอยู่เห็นเนาะ พูดอ่ะ ต้องกี่มานอยู่นี่ ว่ามันตึกปะตองไปลาบ เหนียวมัน ได้ปะคอ
ปลาที่เลี้ยงของหูอัดไว้นะเดี๋ยว เอาไปครับ มันถึงปลาบ่ ถึงบ่ถึงเราไล่ไปที่ดู มันบ่ไพ่บ่ถึงตัว ต้องกินนี่หอมน้ำก็ต้องก็ปวก